สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวค่ะเพื่อนๆพามาเที่ยวค่ะ เรากำลังจะหาทางขึ้นไปที่พระราชวังเก่าตัวนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะกำลังจะหาทางขึ้นไปนะคะกำลังจะหาทางขึ้นไปกัน เพื่อนๆค่ะ <laughs> ไปทางไหนยังไม่ทราบเลยค่ะเพื่อนๆไปทางไหนยังไม่ทราบเลยค่ะ ก็เห็นวิวสวยดีด้วยค่ะเพื่อนๆดูสิคะสวยมากนะคะ เป็นมันคล้ายๆเป็นเมืองหรือหมู่บ้านริมริมริมแม่น้ำหรือเปล่าอ่าฮะแล้วก็เป็นเมืองที่เขาสร้างอยู่ริมเขาค่ะนะคะ เป็นเมืองที่เขาสร้างอยู่ริมเขา Kann da andere Seite oder hier parken ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Orthwanwaan พามาเที่ยวค่ะเพื่อนๆพามาเที่ยว เจอเมืองเมืองหนึ่งค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณค่ะ แล้วก็คือแบบมีวิวสวยงามเลิศหรูค่ะเพื่อนๆ สวยงามเลิศหรูดูดีค่ะ ประมาณหนึ่งค่ะ เดี๋ยว Orthwanwaan จะพาเดินขึ้นไปข้างบนเนี้ยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปตรงนี้ ตอนนี้ก็เอาวิวสวยงามมาฝากกันก่อนค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าน้ำและท้องฟ้า <laughs> มันเหมือนเมืองในหุบเขาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มันเหมือนเมืองในหุบเขาเลยอ่ะจริงๆจะว่าไปแล้วเมืองนี้เขาก็มีชื่อว่า พระราชวังเก่าและเมืองในหุบเขาว้าสั่นพี่น้องค่ะว่าสั้นว่าสั้นค่ะ แม่นอีหลีค่ะ พี่น้องค่ะ แม่นอีหลีแม่นอีหลีค่ะ อือฮึเป็นเมืองในหุบเขาว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะค่ะ เมืองในหุบเขาแล้วก็พระราชวังเก่าเพิ่นว่าเด้ค่ะก็มีแม่น้ำนำอือฮึก็มีแม่น้ำนำค่ะ คนถ่ายก็ถ่ายไปติบาดนี่เออฮะแม่นบ่พี่น้อง คนถ่ายก็ถ่ายไปค่ะพี่น้องค่ะ คนถ่ายก็ถ่ายไป พาหมู่มาย่าง พาหมู่ไปเที่ยวค่ะ เอาวิว เอาบรรยากาศมาฝากกันเนาะค่ะเนาะ Orthwanwaan ก็ไลฟ์สไตล์พาหมู่ไปเที่ยว พาหมู่ไปเบิ่งที่ต่างๆ อะไรประมาณนั้นน่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ พาเพื่อนไปดูนะคะ สถานที่สวยงาม หรือไม่ก็สถานที่ผ่อนคลาย พักผ่อนอารมณ์นะคะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์เป็นวัน weekend ค่ะ อือฮึ อากาศไม่ค่อยจะดีนัก เอ่อ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไร คนไม่ค่อยพลุ่งพล่านค่ะเพื่อนๆคะ คนไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยพลุ่งพล่านค่ะนะคะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะ แม่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แม่นแล้ว Orthwanwaan พาไปเที่ยวเนาะค่ะพี่น้อง พาไปเที่ยวก็เลิศหรูดูดีประมาณหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลิศหรูดูดีประมาณหนึ่งในสายตาของเธอค่ะ ในสายตาของเธอว่ามันโอเคนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเห็นประมาณหนึ่งค่ะ ค่ะ เป็นเมืองในหุบเขาประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นเมืองในหุบเขาประมาณนี้ค่ะ ริมแม่น้ำค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปพระราชวังข้างบนนะคะ เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปข้างบนค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็อยากได้วิวตอนนี้งามๆมาฝากเพื่อนๆก่อนค่ะ อะฮะ อยากได้วิวงามๆมาฝากเพื่อนๆก่อนเนาะค่ะเนาะ อือฮึ อยากได้วิวงามๆมาฝากกันก่อนค่ะ ค่ะ แม่นแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่นแล้วแม่นแล้วนะคะ ไลฟ์สไตล์ของ Orthwanwaan ก็ทุกอย่างดีหมดสวยหมดรู้ รู้หมด ป๊าด ขนาดอยู่โคกดกดิโดย ยังมาได้ยินเสียงมอไซค์ได้ประมาณนี้ ปาติโท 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 พี่น้อง อือฮึ ก็เฮ็ดบาปกันเนาะค่ะเนาะ อะฮะ โคกดกดิโดยเสียงมอเตอร์ไซค์พะนะพี่น้องเอ๊ย เสียงมอเตอร์ไซค์มาโพดมาเหลือแท้ โอ๊ย มอเตอร์ไซค์บ้านใดเนาะ มาโพดมาเหลือแท้พี่น้อง อือฮึ ข้อยอยากได้วิวงามๆไปฝากพี่ฝากน้องข้อยนี่แหมค่ะ Orthwanwaan พามาเที่ยวตามสไตล์ของเธอค่ะพี่น้อง ตามสไตล์ของเธอค่ะ นะคะ สวยหรูดูดีไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สวยหรูดูดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นบ้านเก่าเมืองเก่าค่ะ หมู่บ้านเป็นเมืองที่อยู่ใน Schlucht Schlucht ก็คือในหุบเขา คำว่า Schlucht อ่า Bergschlucht อย่างนี้นะคะ คำว่า Bergschlucht ก็คืออยู่ใต้หุบเขานะคะ เอ้า แม่นหยังน้อบาดนี้ ค่ะ แม่นแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่นแล้ว แม่นแล แล้วค่ะ นะคะ น้ำอยู่ข้างล่างนี่แหม ข้าน้อยลืมพี่น้องข้าน้อยลืม โอ้ย น้ำอยู่ข้างล่างนี่แหม ลืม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  อยากให้พี่น้องเห็นภูเขานำซั้นเดะเดี๋ยวนี้ ก็เลยลืมแม่น้ำอยู่ตาราง อ้าว รถไฟสะพัดมา เดี๋ยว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 รถไฟมา โอ้ยบ่ทันบ่ทันรถไฟพี่น้องบ่ทันรถไฟ โอ้ย เสียดายเสียดายเสียดายบ่ฮู้ว่ารถไฟมา โอ้ยคันซั้นก็โอ้โอ้โอ้เราเลยไปล่ะพี่น้อง เราเลยไปล่ะ รถไฟก็ได้ เราเลยไปแล้วพี่น้องคะ เราเลยไปแล้วค่ะ อือฮึ เสียดายเสียดาย เราไปฮอดตั้งไกลแล้ว อือฮึ บ่เห็นแต่แรก คันเห็นแต่แรกเราก็สิได้ อั่น ได้วิวงามๆอยู่ดอกเพื่อนๆค่ะ คันเห็นแต่แรกก็จะได้วิวงามๆ อือฮึ แม่นค่ะพี่น้อง แม่นๆๆ เมืองในหุบเขาประมาณหนึ่งพี่น้องค่ะ สวยประมาณหนึ่ง สวยหรูดูดีได้ประมาณหนึ่ง เห็นบ่ค่ะรถรางไปฮอดพู้นล่ะพี่น้องพู้น รีบๆๆๆพู้นเลากายเราไปหว่างหนึ่งนี่แหม อือฮึ เลากายเราไปหว่างหนึ่งนี่รถราง โอ๊ย เสียดายกะด้อกะเดี้ย อือฮึ อือฮึ แม่นแล้วค่ะพี่น้อง เป็นเมืองในหุบเขาสวยได้สวยดี สวยได้สวยดีสวยหรูประมาณหนึ่งค่ะ สวยได้สวยดีสวยหรูประมาณหนึ่งพี่น้องเอ้ย Orthwanwaan พามาเที่ยวพาไปเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นค่ะ อือฮึ รถข้าน้อยจอดอยู่ตารางพี่น้อง ข้าน้อยย่างขึ้นมาเมื่อกี้นี่ โอ้ยเซาแฮบๆอยู่ อือฮึ เซาแฮบๆอยู่ค่ะ อือฮึ อา สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอด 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 เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิได้พากันย่างต่อล่ะบาดนี้ อือฮึ เดี๋ยวสิได้พากันย่างต่อ ย่าง เราสิพากันย่างขึ้นไปพระราชวังเก่าตัวนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ วังตัวนี้ อือฮึ แม่นแล้วค่ะเพื่อนๆ สิพากันย่างขึ้นไปตรงนี้ล่ะ อือฮึ ผู้ใดสิมาก็มาเด้อค่ะ มาไปย่างนำกัน ผู้ใดอยากมาก็มานะคะเนาะ แจ้งมาว่าสิให้พาไปไส สิพาไปค่ะเพื่อนๆ อือฮึ อั่น บ้านเมืองบ่แม่นบ้านการ์ตูนเด้อพี่น้อง บ้านอยู่ได้ บ้านอยู่อีหลีเดะ อือฮึ บ่แม่นบ้านการ์ตูนเด้อพี่น้อง บ้านอยู่อีหลีค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องคะ บ้านอยู่อีหลี ค่ะ บ้านอยู่ คนอยู่อีหลีอีหลอนี่แหละ ก็มีคนอยู่อีหลีอีหลอนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวไปต่อค่ะพี่น้อง ไปต่อ ไปต่อ เฮาก็พา อั่น Orthwanwaan ก็พามาเบิ่งได้ อั่น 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 บ่ได้ครบ ร้อยแปดสิบ ดีนะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งตัวเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ก็ได้วิวงาม โอ้ย งามบ่ จั่งซี้ <laughs> สวยหรูดูดีบ่คะพี่น้องคะ สวยหรูดูดีบ่คะ ถ้าจำบ่ผิดจักหน่อยรถรางก็สิมาทางนี้เดะนี่เนาะ อือฮึ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็กายไปลึบๆเมื่อกี้นี่ อือฮึ เมื่อกี้รถรางกายไปทางนี้แหม จักหน่อยรถรางก็สิกายมาทางนี้ล่ะบาดนี้ ค่ะ สมมุติว่าข้อยย่างขึ้นไป ข้อยปิดกล้องย่างขึ้นไปรถรางมาเนาะ โอ๊ย อยากเขก เขกปกๆ ใส่หน้าผากเจ้าของ <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณหลายๆที่เป็น อั่น กำลังใจให้ Orthwanwaan เนาะค่ะเนาะ Orthwanwaan ก็พาไปเที่ยวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าชีวิตแม่บ้านเนาะค่ะ มันก็ว่างแต่วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ บางอาทิตย์ก็หนีไปวัดแหน่ ก็ว่างมื้อเดียว คันว่างมื้อเดียวก็อยากพักผ่อนเนาะค่ะ เอ่อ ก็ได้พามาเที่ยวจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้น่ะเนาะ อั่น Orthwanwaan อยากให้หมู่อยู่ทางเมืองไทยหรือว่าอยู่ทางอื่นที่บ่ได้มาใช้ชีวิตกับ Orthwanwaan เห็นว่าประเทศที่ Orthwanwaan ใช้ชีวิตอยู่เป็นแบบใดจั่งซี้น่ะค่ะ พี่น้องคะ อั่น ก็อย่าติอย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ อั่น เอาวิวงามๆมาฝากซื่อๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอาวิวงามๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ